สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ร้างมาก เรานั่ง flight ของ Korean Air เนี่ยนะเป็น Korean เป็น flight ตอนตีหนึ่ง อืม ก็คนเยอะอะ เออ แต่ว่านั่นแหละ ก็ขอให้เราเดินทางปลอดภัย ตอนนี้กำลังจะเข้า gate แล้ว ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้ก็คือ จะเที่ยงคืนแล้ว เออ ก็เลยคิดว่าจะเข้า gate แล้ว เพราะว่า departure time เที่ยงคืนยี่สิบ โอเค บ๊ายบาย เนื่องจากว่าเราบิน flight ดึก เราก็ต้องมาทำอะไรคะ มารีเวอร์ มาแปรงฟัน ทุกคนเราขึ้นมาถึงเครื่องแล้ว เรานั่งสายการบิน Korean Air เนาะ คือเราจองเดลต้า และทีเนี้ยมันก็ co กับ Korean เราก็เลยได้นั่ง Korean ดู ไม่มีคนเลย เราได้นั่งสาม seat เลย คือตอนเช็คอินนะเราขอเขานะว่าแบบ ให้เขาแบบหา seat ที่แบบไม่ไม่มีคนข้างๆให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราเราจะได้นั่งสามคนอย่างงี้ แต่เราก็จะเบียดได้เว้ย แล้วคือมันไม่มีคนเห็นปะ เราก็พก iPad มาหนึ่งเครื่องเอาไว้มาดูหนัง <laughs> แล้วก็ที่เขามีให้ก็คือเป็นหมอน ถ้าใครบิน Korean มีหมอน แล้วก็ นี่น่าจะเป็นสลิป slipper ปะ slipper แล้วก็ น้ำหนึ่งขวด มีหูฟัง แต่เราไม่ไม่ใช้เรามี AirPods แล้วก็มี มีผ้าห่ม ก็ เนาะ
เนื่องจากว่าเราบิน flight สั้นนะคะ อาหารที่เราได้ก็จะได้แค่หนึ่งมื้อเท่านั้น ก็คือ flight นี้แค่ห้าชั่วโมงไปเกาหลีใต้เนาะ
ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่อินชอน เราต้อง transit ที่นี่หกชั่วโมง เหนื่อยมากก็ต้องรอหกชั่วโมง แต่ก็โอเคแหละ สนามบินกว้างมากแล้วก็ไม่มีคนเลย เรามาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงแล้ว อืมเซเว่นเกาหลี แล้วเป็นไงฟ้า แล้วก็วิวดีมาก <laughs> ก็คือวิวพันล้าน แล้วก็นวดแบบฟินมาก ใครแบบเดินมาเดินทางมาเหนื่อยๆนะ จัดเลยจ้ะ มาได้เลยจ้ะ เซเว่นอยู่ชั้นสอง
Few moments later.
ทุกคนขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแหละ คือเราอะมาทรานสิตที่นี่หกชั่วโมงใช่ไหม แล้วเรามี flight ตอนประมาณ เขาเรียกขึ้นเครื่องบ่ายโมงห้าสิบอะ ทั้งหมดคือหกชั่วโมงที่เราอยู่ที่นี่ <laughs> เราก็เดินไปเดินมา นี่คือกำลังจะถึงเวลาที่เราจะต่อ flight แล้ว คนไม่มีเลย คือนี่คือไป แอล เอ นะ หรือเขายังไม่มาก็ไม่รู้อะ แต่คนไม่มีเลย งงมาก ก็นั่นแหละตามนั้น
One eternity later.
ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นเครื่อง เราจะไป แอล เอ แล้ว อีกสิบเอ็ดชั่วโมง เจอกันที่ แอล เอ นะ ทุกคน อันนี้คือไฟล์ไป แอล เอ ก็ไม่มีคนอยู่ดี โล่งมาก Oh my god แอล เอ เจอกันอีกสิบเอ็ดชั่วโมง เราถึง แอล เอ แล้วนะทุกคน เรามารอกระเป๋า คือเมื่อกี้ไปตมแล้วเขาไม่ให้ถ่ายนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเลย อันนี้ก็คืออยู่ แอล เอ นะ มารอเอากระเป๋าอยู่
In your travels, please check the monitors to identify your baggage carousel.
อ่าทุกคนเราเข้ามาต่อ ต่อเครื่องไปที่ออสติน เพราะเราอยู่ออสตินที่ อันนี้คือแหล่ง แอล เอ เราบินเดลต้าก็เลยมาที่ Terminal สาม เดินไกลมาก but โอเค มันก็เดินได้แหละ ตอนนี้ก็งงๆ ไม่งงหรอก ก็เดี๋ยวดูเรามาที่ gate ยี่สิบแปด gate ของเรา โอเค ถึงออสตินแล้วทุกคน เหนื่อยมาก แล้วก็ง่วงมาก เป็นประจำเดือนด้วย ก็รู้สึกแบบ โอ้ my god เหนื่อยมากๆ ก็รอนายจ้างมารับ ใส่สองชั้นเลย กลัว
Uh, my plan to have you three and also Mary Jen, who's another uh, one of our uh, tra- uh, team members.
อือฮึ
Um, we, we are not going to go out tonight, but we will go out some other night.
อ๋อโอเค